พระพุทธเจ้าเป็นคนชี้ตรงนี้คนแรกจึงเรียกว่าเป็นผู้ที่ ชี้บอกให้เรารู้เรื่องอริยสัจสี่ นะ เกิดมายังไงเสื่อมมายังไง อาศัยการเกิดขึ้น ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างเงี้ย พระองค์เรียกปฏิจจสมุปปนธรรมอืม ปฏิจจะแปลว่าเหตุ นะปฏิจจะ แปลว่าเหตุ สมุปปนก็คือเกิด ธรรมก็คือธรรม ธรรมชาตินั้น ธรรมชาตินั้นเกิดจากเหตุ ความเสื่อมเกิดจากเหตุคือเกิดใช่ไหมเพราะต้องมีเกิดจึงมีเสื่อมใช่ไหมอืม ถ้าเกิดปรากฏ เสื่อมต้องปรากฏ อาศัยการเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี้เรียกว่าอะไร กฎอิทัปปัจจยตา นะ อิมัสสมิงสติอิทังโหติ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติ แปลว่าเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ถูกไหม ใครในโลกคัดง้างได้ไหม ไม่ได้เลย ฝรั่งคัดง้างเราได้ไหม คนที่กำลังบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์คัดง้างได้ไหม ไม่ได้ เพราะตัวเขาก็มี นะ เกิดต้องมีเสื่อม และเมื่อเสื่อมก็เสื่อมเรื่อยๆสิ่งที่เสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆหมดไหม หมดไหม หมดก้อนน้ำแข็งอยู่ก้อนหนึ่งละลายไปละลายไปละลายไปในที่สุดหมดความเป็นก้อนไหม หมดตัวตนที่เคยมี หายไปแล้ว นะ หายไปเพราะความเสื่อม และเสื่อมเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่ดับแตกสลายถูกต้องไหม จากเกิด แล้วเสื่อม เสื่อมเรื่อยๆแล้วดับ หรือเราพูดสั้นๆว่าเกิดเสื่อมแล้วดับ ตัวตนเคยมีแล้วตัวตนแปรเปลี่ยนแล้วตัวตนหายไป ก็แสดงว่าตัวตนมันมีชั่วคราวใช่ไหม อืมตัวตนมันมีชั่วคราวจริงไหมอ่า ตัวตนที่มีชั่วคราวนั่นคือมันไม่ถาวรถูกต้องไหม อืมเพราะมันมีความเสื่อม และมันมีความดับ ที่สุดของความเสื่อมคือความดับใช่ไหม เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อความเสื่อมมีความดับย่อมมีจริงไหม เพราะการมีขึ้นของความเสื่อมความดับเลยมีขึ้นถูกต้องไหม ถ้าความเสื่อมไม่มีความดับมีได้ไหม ไม่ได้ เพราะการหมดไปของความเสื่อมความดับจะหมดไปไหม หมดไป นะ ดังนั้นอนิจจังกับทุกขังทุกขังคือความดับความแตกสลายหรือนิโรธเนี่ยอาศัยกันเกิดขึ้นไหม อาศัยกันเกิดขึ้น ความดับจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีความเสื่อมจริงไหม อ่า และความเสื่อมจะเป็นเหตุให้เกิดความดับใช่ไหม ความเสื่อมจึงเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุความดับจึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุถูกต้องไหม อ่ามันโยงยึดกันเหมือนกับเกิดกับเสื่อมใช่ไหม มีเกิดเลยมีเสื่อมมีเสื่อมเลยมีดับ จริงไหม มีใครในโลกคัดง้างหลักการตรงนี้ได้ไหม ไม่มีเลยเห็นไหม นี่แหละ พระศาสดาจึงบอกพระองค์มีธรรมะ ที่ใครในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้